สวัสดีค่ะ มาค่ะครูลี Channel นำเสนอ มะม่วงเปรี้ยวน้ำปลาหวานค่ะ มะม่วงมีหลายพันธุ์หลายชนิด เช่นเดียวกับน้ำปลาหวานก็มีรสต่างๆนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานชอบแบบไหนก็จัดไปนะคะ อร่อยอร่อยส่งปีใหม่ให้เพื่อนๆทุกคน ได้กินเปรี้ยวๆ ได้รับวิตามินซีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้ครูลี Channel ขอทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ มีความสุขในการทานมะม่วงเปรี้ยว น้ำปลาหวานค่ะ น้ำปลาหวานกะละมังใหญ่นะคะ ใส่กุ้งแห้งหอมแห้งพริกขี้หนู เคี่ยวน้ำตาล ให้อร่อยเมื่อทานกับมะม่วงแล้วจะแซ่บปีหลีขอบอกนะคะ